สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรครับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 31 พฤษภาคม 2563 นะครับวันนี้ ผมก็มา ที่สวนทอฝันสวนแฟนซีนะครับสวนเกษตรผสมผสานนะครับที่ผมทำอยู่นะวันนี้ก็ ตอนแรกก็เตรียมโครงการไว้จะทำพวก บ่อเลี้ยงหอยขมแล้วก็ซุ้มผักต่างๆแต่ปรากฏว่านี่อากาศร้อนจัดก็เลย เปลี่ยนเป็นมา ทาบกิ่งมะม่วงแทนนะครับ ซึ่งทั้งทาบกิ่งแล้วก็มาดูผลงานที่ผมได้ทำไว้นะครับอย่าง อันนี้เมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ครับจะเป็นในส่วนของแดงจักรพรรดินะครับเนี่ย ก็เรียกว่าติด เรียบร้อยนะครับแล้วก็ อันนี้ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งเนาะมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อันนี้จะเป็นส่วนของงาช้างแดงนะครับ แล้วก็จะมีR2E2 นะครับกิ่งนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนาะแล้วก็ วันนี้ผมก็มาทำเพิ่มใหม่ก็หลายอย่างทีเดียวนะครับจะมีอย่างกิ่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้นะเป็นเพชรบ้านลาดนะครับเพชรบ้านลาดแล้วก็กิ่งนี้เป็น น้ำน้อยสีทองนะครับแล้วก็กิ่งนี้เป็น ในส่วนของ แก้วขมิ้นนะครับแล้วก็จะมี อันนี้โชคไพบูลย์นะครับโชคไพบูลย์เป็นมะม่วงที่ลูกค่อนข้างใหญ่ถ้าสมบูรณ์จริงๆก็ลูกหนึ่งประมาณ3 กิโลนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้อะไรล่ะอันนี้ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็เป็นมะม่วงพันธุ์ดีที่ได้มานะครับ ก็พอดีไม่ได้เอาอุปกรณ์การถ่ายทำอะไรมาก็เลยไม่ได้ ทำให้ดูในกระบวนการของการ ทาบกิ่งการอะไรนะครับเดี๋ยวไว้มีเวลาก่อนนะครับตอนนี้คือผมพยายามกำลังจะลงสวนเพื่อให้มันเป็นสวนที่สมบูรณ์เต็มที่นะครับตอนนี้ก็ วันนี้ก็ยัง หญ้ารกนิดหนึ่งนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาฝนตกก็เลยหญ้ารกนิดหนึ่ง พอดีกำลังจ้างเข้ามา ตัดหญ้าให้นะครับเพราะว่าที่นี่เราจะพยายามไม่ถากหญ้าออกนะเพราะว่าการถากหญ้าออกทำให้หน้าดินแห้งเราใช้วิธี ตัดหญ้าเอานะครับอันนี้เพื่อนๆจะลองไปใช้สูตรของผมก็ได้ไม่ใช่สูตรของผมอย่างเดียวหรอกนะครับเพราะว่าอาจารย์หลายๆท่านที่ทำพวกเกษตรผสมผสานก็จะใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าการ ตัดหญ้า เหลือหญ้าไว้มันจะช่วย คุมหน้าดินทำให้ดินไม่ แห้งนะครับอันนี้ก็ต้นนี้ก็เรียกว่าอย่างที่ หลายๆคลิปที่ผมทำนะครับ ก็พยายามเอามาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เป็นประมาณสักน่าจะร่วม20สายพันธุ์ได้แล้วนะครับต้นนี้ นะครับ ก็ มี หลายๆอย่างเนาะมีพืชหลายๆอย่างที่ผม พยายามทำอันนี้ก็มะขาม ปลูกไว้ 3-4 ปีแล้วอันนี้ตั้งใจว่าจริงๆก็ เป็นมะขามยักษ์นะครับฝักหนึ่งไม่ใช่ฝักหนึ่งนะครับ3ฝักประมาณ3ฝักกิโลนะครับแต่ส่วนหนึ่งคือตั้งใจว่าจะทำไว้เป็นร่มเงานะครับอาจจะทำ แคร่ทำอะไรไว้นั่งเล่นนะครับเผื่อเพื่อนๆแวะมาเยี่ยมชมมาทักทายกันเนาะแล้วก็มีหลายๆอย่างนะครับอย่างอันนี้ที่ผมทำก็อย่างที่บอกผมจะใช้ น้อยโหน่งเป็นต้นแม่แล้วก็ใช้น้อยหน่า พวกน้อยหน่าฝ้ายน้อยหน่าพันธุ์ดีอะไรของเรานี่แหละมาทาบอีกทีนะครับเพราะว่า ช่วยให้น้อยโหน่งช่วยเป็นพี่เลี้ยงในการหากินนะครับแล้วก็อันนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ก็เป็นมะม่วงสายพันธุ์ดีต่างๆนะครับที่ผมหามาทาบไว้นะครับที่สวนนี่อย่างที่บอกเราจะเน้นในส่วนของไม้แฟนซีเนาะไม้แฟนซีก็คือ พื้นที่ของผมก็จะมีประมาณไร่กว่าๆก็จะพยายามใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดอย่างอันนี้ หลายๆคลิปที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็อันนี้ก็คือในส่วนของส้มโอนะครับผมมาทาบไว้กับไอ้ตัวมะนาวแป้นพิจิตรนะครับแล้วก็มี มะกรูดนะครับมีมะกรูดมีส้มโอเห็นไหมครับอันนี้ก็คือกิ่งส้มโอนะครับอันนี้ก็มะกรูดแล้วอยู่กับในส่วนของมะนาวนะครับมะนาวแป้น ต้นนี้ก็ มะนาวปีนี้ มีต้นนี้นะครับที่ผมมาทาบไว้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าดกใช้ได้ไม่ใช่ นะครับแล้วก็อันนี้ก็ ที่ทาบไว้นะก็มี R2E2 มีแดงจักรพรรดิแล้วก็มีน้ำดอกไม้สีทองนะครับเนี่ย ก็เรียกว่าติด เรียบร้อยดีมากกำลังแตกดอกแตกช่อนะครับแตกยอดอ่อนอันนี้ก็จะมีมะม่วงขายตึกนะครับขายตึกแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมะม่วง อันนี้นะครับจัดแดงจักรพรรดินะครับที่มาต่อไว้นะครับ ก็หลายๆต้นนะครับที่เพื่อนๆเห็นในสวนนี้นะครับที่ผมให้ดู ผมก็จะชอบ รีวิวเกี่ยวกับพวกนี้แหละเพราะว่า อยากให้เป็นส่วนหนึ่งน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่มีพื้นที่จำกัดนะครับแต่ก็อยากทำ เกษตร อยากปลูกพืชไว้กินหลายๆอย่างซึ่ง อาจจะทำ เหมือนของผมก็ได้นะครับก็คือทำเป็นในส่วนของไม้แฟนซีนะครับก็ รอติดตามกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสวนเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ผมก็จะพยายามแจ้งให้ทราบเผื่อใครอยากแวะมาเยี่ยมมาทักทายกันนะครับที่สวนทอฝันสวนแฟนซีนะครับ ก็ คงอีกไม่นานนะครับ เพราะตอนนี้ก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้วแหละนะครับ ก็ยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดแล้วอยากมาขอคำแนะนำนะครับ อย่าบอกว่า มาเรียนรู้มาอะไรกันเลยนะครับ อาจจะขอคำแนะนำผมก็ อาจจะพอแนะนำได้บ้าง ไม่ใช่ เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะครับ ก็พอถ้าอันไหนพอแนะนำได้ผมก็แนะนำถ้าแนะนำไม่ได้ก็อาจจะหาความรู้เพิ่มเติมมาแล้วก็จะมาตอบทีหลังนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ